เพชรก็หมดแล้วมึงไม่เอา
เออไม่ฝืนเลยบิน
เขาก็จะรอเขาต่อยท้องก็หยุดแล้ว
เขาโดนท้องโดนอะไรเขาตัวแข็งหมดแล้วมึงไปโดนโอ้โห
พอทีนี้ก็เห็นมึงออกอาการมึงไม่เอาเองอ่ะ
ยอมเขาง่ายเกินบินต่อยมวย มวยไงทุกอย่างดีหมดมันอยู่ที่ใจอย่างเดียวที่บอกอ่ะ เออ โอ้ซ้อมก็ซ้อมมาอย่างดีอะไรวะ โดนนิดโดนหน่อยจะไม่เอาเดียวอะไรใจมึงน้อยขนาดนี้วะบิน
เขาโดนท้องมึงก็ไปห่วงเขาต่อยหน้า เขาโดนท้องกันโดนอีกทีเดียวเขาก็ไม่เอาเลย แตะ ไม่แตะเดียว
สวัสดีครับน้อง เป็นไงบ้างน้องเกมบนเวที จังจังหวะนับแรกโดนอะไรครับน้อง อืม เสียดายไหมน้องมีอาชีพแล้ววันนี้ห้าหมื่นบาทใช่ไหมครับ
เขาโดนท้องโดนอะไรก็ตัวแข็งไปหมด มึงต่อยนี่มึงอายคนอื่นมึงไหมเนี่ยวินมาถามจริงๆนะ เออมึงนึกถึงคนอื่นบ้างดิวิน
เฮียก็ยืนด้วย
ทำมาโอ้โห เขาล่อมึงนี่เหนื่อยจะตายวิน อะไรโดนนิดโดนหน่อยมึงยอมเขาง่ายขนาดนี้วิน ถ้าต่อยไปมึงสู้ไม่ได้ตั้งแต่แรกกูไม่ว่าเลยนี่มึงสู้ได้จะบอกให้มวยอ่ะ